ราหู หรือพุธกลางคืน เป็นเทวดานพเคราะห์ที่พระอิศวรทรงสร้างจากหัวกะโหลกสิบสองหัว ในบางตำราว่าสร้างจากผีขโมดสิบสองหัว บดป่นเป็นผง ห่อด้วยผ้ากำพลสีดำ พรมด้วยน้ำอมฤต ได้เป็นพระราหูที่มีกายสีนิล ออกไปทางทองแดง ทรงครุฑเป็นพาหนะ มีวิมานสีนิลอยู่ในอากาศ ประจำอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ ให้ผลในทางลุ่มหลงมัวเมา เป็นมิตรกับพระเสาร์ สำหรับผู้ที่เกิดพุธกลางคืน สวดทั้งหมด สิบสอง จบด้วยกัน กินนุสัตระมาโนวราหุจันทังปมุจจสิสังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโตวติทสีติสัตตทาเมภเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาภักขิโตมหิ โนเจมุนจยจันทิมันติ